วันนี้ได้รับความเมตตาจากคณะพระภิกษุสงฆ์ 10,000 รูป ซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณพระเทพศรีมาภรณ์ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีค่ะ VP ค่ะ ก็มาเตรียมงานตักบาตรกันที่โคราชนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 50 แล้วนะคะ
เดินทางมาจากปทุมธานีครับ ตอนบ่ายโมงมาถึงที่นี่ครับ ประมาณ 5 โมงครับ
มีการไปช่วยจัดเตรียมเก้าอี้ให้สำหรับพระนั่งสวดมนต์วันพรุ่งนี้ครับ
เป็นจังหวัดของหนูด้วย ก็เลยอยากจะมาช่วยให้งานราบรื่นค่ะ
มาจากหน่วยพันรอครับ มาช่วยปูพื้นรอเตรียมพระมาเนี่ยนะครับ
รีดน้ำตรงพื้นให้มันแห้ง
ช่วยกันปูสายตักบาตรใช่ไหมครับก็คือมีตั้งแต่ดึงสายแล้วก็เอาเทปแปะไม่ให้เขาตัวสายตักบาตรเขาปลิวออกครับผม ประมาณนี้วันนี้ แต่พรุ่งนี้มีอีกเยอะแน่นอน
ก็วันนี้คิดว่าน่าจะเสร็จก่อนเที่ยงคืนแน่นอนครับ น่าจะได้นอนสักงีบหนึ่งครับ
ครับตื่นเต้นมากครับก็พรุ่งนี้อาจจะประมาณตี 3ครับก็ต้องถึงนี่ประมาณตี 4ครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
หนูมารับบุญค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
มิวมิวค่ะโรงเรียนคลองสองค่ะ ชอบแจกถุงรองเท้าแล้วก็จัดรองเท้าค่ะ เวลามีพี่ๆมาด้วยก็จะได้พากันทำค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนบุญวัฒนานะครับ มาด้วยกันทั้งหมด 200 นายครับ วันนี้มารับบาตรใส่บาตรครับ คอยช่วยรับบาตรจากพระ แล้วก็ใส่ถุงเก็บ ดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานวันนี้ครับ แล้วก็ได้ทำบุญครับ
มาจากราชภัฏโคราช มากัน200กว่าคนค่ะ มาเก็บเก้าอี้กับจัดเก้าอี้ รู้สึกดีใจเคยเห็นป้าๆพี่ๆนะมาทำบุญค่ะ
เป็นพนักงานเทศบาลนครราชสีมาค่ะ อยู่สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับมอบหมายให้มาทำความสะอาดหลังตักบาตรภูมิใจค่ะ อยากมาทำเลยค่ะ ถึงจะไม่มีหน้าที่ก็อยากมาค่ะ ดีมากค่ะ ดีมากเลยถ้ามาทุกวัดเราไม่ต้องตะเวนไปทุกวัดเรามาทำจุดเดียวได้เลยค่ะเพราะเป็นบุญใหญ่ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วบุญมาเยือนเราถึงที่เลยค่ะ เราไม่ต้องไปแสวงหาบุญที่อื่นเลย
ดีใจที่ได้มาช่วยทำบุญแล้วก็มาช่วยจิตอาสาคอยช่วยเหลือ คนที่มาร่วมงานครับ
ขออนุโมทนาบุญกับทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาตักบาตรร่วมกันพระ10,000 รูปไม่ธรรมดาที่เราสามารถจะนิมนต์มาได้ทุก ๆ ปี อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ทุก ๆ รูปนะคะ ที่ท่านเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราทุกคนนะคะ
การได้มาเป็นอาสาสมัครก็จะทำให้เราได้เห็นภาพตั้งแต่เริ่มงานจนถึงกระทั่งจบงานค่ะ เราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ลงแรงลงใจไปด้วย สาธุชนที่มาก็ปลื้มได้เห็นภาพปลื้มๆนะคะทำให้เราได้เก็บภาพปลื้มๆได้ชัด มากขึ้นค่ะ
ปลื้มใจมากค่ะที่ว่ามีจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันเยอะมากค่ะ
ก็อยากให้จัดแบบนี้เรื่อยๆครับ จะได้ดูคึกคักมีคนเข้ามาร่วมงานเยอะๆครับ
อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้าปีหน้าเรามีการจัดตักบาตรพระหมื่นรูปอีกนะคะ ก็เรียนเชิญมาทำหน้าที่อาสาสมัครกันนะคะ
อาปูนทำหน้าที่อาสาสมัครมาฝากค่ะ